เข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันสามร้อยหกสิบสอง ได้ค้นพบระบบดาว Nemo แต่ได้มีการโต้แย้งการพบครั้งนี้ เนื่องจากว่าได้มีการโต้แย้งจากบริษัทแทดมอร์ ว่าการค้นพบครั้งนี้มีเรื่องไม่ชอบมาพากลนะครับ ในปี สองพันสามร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลได้ประกาศการค้นพบระบบดาว Nemo อย่างเป็นทางการ และบริษัทนิโมโคเข้าซื้อกิจการเทราฟอร์มิงทั้งหมดของบริษัทแทดมอร์ที่ตั้งอยู่ในระบบดาวฟอร่า เนื่องจากบริษัทแทดมอร์ขาดสภาพคล่อง และถูกศาลสั่งให้ยุบบริษัท ระบบดาว Nemo มีดาวเคราะห์ทั้งหมด สาม ดวง ได้แก่ Nemo หนึ่ง Nemo สอง และ Nemo สาม Nemo หนึ่ง และ สอง ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ แต่มีการทำเหมืองแร่บนดาวทั้งสองนะครับ Nemo สาม คือดาวมหาสมุทรที่ได้รับการปรับสภาพแวดล้อมแล้ว สามารถอยู่อาศัยได้ และได้มีการค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ใต้ท้องทะเล บริษัทนิโมโคจึงได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อทำการสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันดังกล่าว ดังนั้นเมืองที่อยู่บนดาวนิโมสามนะครับ จึงเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดใหญ่ที่ปลดประจำการไปแล้ว เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำมันให้ขุดบริเวณนั้นแล้ว เมืองลอยน้ำนี้มีชื่อว่าเมืองเออร์โก เมืองเออร์โกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักอาศัยของแรงงานจำนวนมากครับ และเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยถาวรของแรงงานที่หมดสัญญาแล้ว แต่ว่าไม่อยากย้ายออกจากดาวดวงนี้ มีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมนทอลชี้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วประชากรบนเออร์โกมีอายุยืนกว่าประชากรที่อาศัยอยู่บนดาวดวงอื่น เนื่องจากประชากรของเออร์โกส่วนใหญ่ไม่เครียด มีความสงบสุข ผ่อนคลาย และเมื่อผลการศึกษานี้ได้เผยแพร่ออกไปทำให้เออร์โกกลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อน ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของที่นี่เฟื่องฟูมากขึ้น จนถึงทุกวันนี้นะครับ ปริศนาเรื่องจำนวนน้ำมันมหาศาลใต้ท้องทะเลของนีโมสามยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ว่าน้ำมันนี้มาจากไหน เพราะตอนที่ค้นพบดาวดวงนี้นะครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย แต่ก็มีทฤษฎีว่าอาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก และได้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อหลายพันล้านปีก่อนของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไปจึงเกิดกลายเป็นแหล่งน้ำมันของนีโมสามครับ อีกหนึ่งปริศนาคือความเข้าใจผิดของมหาสมุทรของเออร์โกนะครับ นั่นก็คือที่นี่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในทะเล บ่อยครั้งนะครับที่นักท่องเที่ยวมักจะเอาเบ็ดตกปลามาด้วย และยังเชื่อว่าที่นี่มีสเปซวาน นั่นก็เพราะว่าในโฆษณาการท่องเที่ยวของเออร์โกนะครับ มีการนำรูปของสเปซวานมาใช้ จึงทำให้นักท่องเที่ยวเชื่ออย่างนั้นว่ามีสเปซวานอยู่ ในปี สองพันสามร้อยหกสิบห้า ได้มีการค้นพบระบบดาว Centauri และต่อมาได้มีการประมูลดาว Centauri ที่สาม ระบบดาว Centauri นะครับ ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกัน และมีจุด jump point สาม จุด จากการสำรวจนะครับทำให้ทราบว่าดาวดวงที่สาม สามารถทำการ terraforming เพื่อให้สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่อาศัยได้ ดังนั้นแล้วนะครับ ยู อี อี จึงได้ส่งกองกำลังเข้ายึดโดยทันที และได้เปิดการประมูลขึ้น โดยกลุ่มทุนที่ชนะการประมูลได้ตั้งชื่อดาวดวงที่สามนี้ว่าไซเซ และได้สร้างเมืองชื่อว่าฟูจิน ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามและมีเทคโนโลยีดีที่สุดใน ยู อี อี แต่เพื่อสร้างสมดุลระหว่างธรรมชาติและอุตสาหกรรม สภาว่าการแห่งดาวไซเซ ได้ออกกฎข้อบังคับการจำกัดจำนวนประชากรในดาว เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะได้รับการวางแผนและดูแลอย่างพิถีพิถัน มีการวางแผนให้กับบริษัทต่างๆ ที่ต้องดำเนินการธุรกิจจัดตั้งบนดาวไซเซ เช่น บริษัทผลิตยานอวกาศ
Comes over the spectrum like
มิส ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองฟูจิน บริษัทมิสจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆ
An amount
ดาวไซเซมีปริมาณออกซิเจนสูงกว่าค่ามาตรฐานของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเล็กน้อยนะครับ จึงส่งผลให้ผู้ที่เดินทางมาที่ดาวดวงนี้ครั้งแรกจะรู้สึกมึนหัวเล็กน้อย สำหรับกลุ่มผู้ที่ชนะการประมูลซื้อดาวดวงที่สามของระบบ Centauri ก็คือกลุ่ม Adjust Colonial
It's often pressurized and
กลุ่มนี้คือกลุ่มทุนสำหรับ ตั้งถิ่นฐาน
so whatever
ผู้คนส่วนใหญ่มีเชื้อสายเป็นชาวญี่ปุ่นครับ พวกเขาได้นำเอารากฐานการออกแบบและวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นมาใส่ไว้ที่เมืองฟูจินด้วย จากนั้นก็เกิดการผสมผสานทางด้านวัฒนธรรมและการดำรงชีพ ที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมบางอย่าง เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้ และได้เปิดรับวัฒนธรรมอื่นๆด้วย แม้ว่าจะได้รับอิทธิพลดั้งเดิมมาจากโลก แต่ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใคร เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ขึ้น เป็นสิ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของดาวไซเซ อุตสาหกรรมหลักของไซเซ คือการผลิตและส่งออกยานอวกาศของบริษัทมิสครับ และนอกจากนี้ยังได้ส่งออกสินค้าฟุ่มเฟือยประเภทอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งค่อนข้างขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของเมืองฟูจิน ที่เป็นเมืองมีระเบียบ มีความสะอาดมากที่สุดในกาแล็กซี่ โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ต้องยกความดีความชอบให้กับสภาวะการแห่งไซเซ ที่ออกกฎระเบียบและบังคับใช้อย่างเคร่งครัด เป็นผลทำให้ไม่มีบริษัทอุตสาหกรรมใดเลยนะครับ ที่จะแตกแถวฝ่าฝืนแม้แต่บริษัทเดียว แม้กระทั่งบริษัทมิสที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของดาวไซเซ มีอิทธิพลมากมายใน ยู อี อี ก็ยังไม่กล้าฝ่าฝืนข้อบังคับนี้ อีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นจุดขายของไซเซ คือดนตรีป๊อป ชื่อย่อคือ S-Pop ย่อมาจากไซเซป๊อป จุดเด่นของ S-Pop คือการผสมผสานเสียงจากธรรมชาติ และเครื่องดนตรีดั้งเดิมของชาวไซเซ เมืองฟูจินมีเทคโนโลยีทันสมัยมากมายครับ นับตั้งแต่เรานำยานมาลงจอดที่นี่แล้ว ท่ายานอวกาศที่ฟูจินจะใช้ระบบรับยานอัตโนมัติ ซึ่งเป็นท่ายานอวกาศที่สามารถรองรับกับจำนวนยานมหาศาลได้ และยังสามารถรองรับยานขนาดใหญ่โตมโหฬารได้ เราเรียกท่ายานอวกาศนี้ว่า ไซเซ Landing Consortium การมาหาซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านหรือ hangar ส่วนตัวที่นี่หายากมากครับ เนื่องจากราคาที่ดินบนดาวมีราคาสูงมาก ตัวเมืองเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นมีร้านขายยานอวกาศของ Astro Armada ได้มาเปิดที่นี่ และยังมีสำนักงานภาคสนามของ Advocacy ก็มาตั้งที่ฟูจินด้วย บริเวณใจกลางของเมืองฟูจินเป็นที่ตั้งโชว์รูมขนาดใหญ่ของบริษัทมิส ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาชมยานรุ่นใหม่ๆของมิสได้ที่นี่ ใกล้ๆกันยังมีสวนเนซ่าพาร์ค สวนที่ได้รับการออกแบบอย่างสวยงาม เป็นเสมือนโอเอซิสใจกลางเมืองสำหรับผู้ที่ทำงานในอุตสาหกรรมไฮเทคมาทั้งวัน สำหรับโรงงานหลักของมิสตั้งอยู่บริเวณนอกเมืองครับ เป็นโรงงานอัตโนมัติแห่งแรกที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน และโรงงานนี้ยังได้เป็นต้นแบบให้กับโรงงานของบริษัทอื่นๆ อีกหลายแห่งด้วย ในปัจจุบันยาน Starfarer จะผลิตขึ้นที่โรงงานนี้ ก่อนที่จะถูกขนส่งออกไปยังสถานีอวกาศนอกดาวไซเซ ด้วยยานขนส่งขนาดใหญ่แบบ Enclosed Ship Transport โรงงานแห่งนี้สามารถเปลี่ยนประเภทของยานที่จะผลิตได้ทันที โดยใช้เวลาในการเปลี่ยนสายการผลิตเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง